สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งยุวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ ควายนะครับนะแม่นิโกรซึ่งผมออกคลิปไป เพราะ การเจ็บป่วยด้วย ความชรานะครับนะวันนี้ประมาณ สองชั่วโมงมาแล้วได้สิ้นใจลงนะครับนะผมก็จะขอให้ข้อมูลว่า การ เสียชีวิตหรือความชราภาพนี้เป็นเพราะเหตุไรผมก็จะให้คนมาชำแหละดูทาง ภายในของควายว่า มีปัญหาเกี่ยวกับอะไรนะครับนะเป็นเกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บหรือกินอาหารเข้าไปแล้วก็ไปติดในกระเพาะหรือเปล่าครับขอเชิญรับชมได้เลยครับ นี่คือผมย้าย มาครับนะ อ่าผมพยายามช่วยพยุงให้ลุกก็ลุกไม่ไหวนะครับนะ ยืนไม่ได้ อ่าผมพยายามเอาน้ำเอาหญ้า ป้อนให้ก็กินได้นิดหน่อยนะครับนะแกก็ถึง อ่า ก็ประมาณสัก เกือบอาทิตย์นะครับนะกว่าที่แกจะสิ้นใจนะครับนะ ผมก็พยายามที่จะเก็บ เอาภาพนะครับนะเอาเขาไว้ เพื่อที่จะอ่าเป็นอนุสรณ์ เป็นอาจารย์ที่ผมจะต้องพิจารณา ว่า สังขารของเรานั้นไม่เที่ยงแท้แน่นอนนะครับนะก็ต้องเป็นไปตามกฎแห่งธรรมชาติครับเกิดแก่เจ็บตาย นี่ผมก็จะต้องอ่าผ่าพิสูจน์ดูว่า เกี่ยวกับอะไรนะครับนะถึง อ่าเลี้ยงไม่อ้วนนะครับนะให้หญ้าเท่าไหร่ก็ ไม่สามารถที่จะ อ่าอ้วนท้วนได้นะครับนะ เพราะว่า อ่าจะต้องให้รู้ นะครับนะสาเหตุที่แท้จริงว่าที่แกเจ็บป่วยนั้น นะครับนะที่เลี้ยงไม่อ้วนนั้นเป็นเพราะอะไรครับ ผม อ่าก็อยากจะนำเสนอข้อมูลนี้เพื่อเป็นเขาเรียกว่าวิทยาทานนะครับนะให้ความรู้ แก่ อ่าคนทุกคนที่อยากจะเลี้ยงควายครับนะควายนั้นเป็น สัตว์ที่ ประเสริฐนะครับนะประเสริฐนั้นหมายความว่า ใคร เคี่ยนใครตีใคร อ่าพูดประชดประชันหรือ อ่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นไม่เคยโต้เถียงไม่เคย อ่าโต้แย้ง นะครับนะเขาเอาไปฆ่าก็ต้องยอมตาย นี่คือชีวิตของควายครับนะที่เป็นผู้ที่ซื่อสัตย์ นะครับรับใช้ อ่ามนุษย์มาก็มากมายนะครับนะเขาไปใช้งาน อ่า แรงงานก็ยอมตายยอมพลีชีพ นี่ก็คือในเรื่องของคนเรานะครับนะที่ อ่าพยายาม นะครับนะชิงดีชิงเด่น แข่งขันกันนะครับนะทำร้ายทำร้ายทำลายกัน ก็ ทำให้คนเรานั้น พยายามที่จะเอาตัวรอดแต่ผลที่สุดนั้นอาจจะพากันนะครับนะ จมน้ำตายทั้งหมดก็ได้นะครับนะในเรื่องของ เขาเรียกว่า ความ อ่าโกรธเกลียดเครียดแค้นชิงชังชิงดีชิงเด่นกัน นะครับนะแต่ควายนั้น ก็เป็น อาอาจารย์สอนให้ได้รู้ว่าคนเรานั้น อ่า ก็ต้องลดทิฏฐิมานะลดในเรื่องของ ความ โกรธแค้นชิงชังกันต้องพยายามรักษาในเรื่องของ ความสามัคคีกันนะครับนะให้เกิดขึ้นในภายในครอบครัวภายใน ชุมชนภายในประเทศชาตินั้นก็ต้องมีความรักความสมัครสมานสามัคคีกันเท่านั้นนะครับนะถึงคนเราที่จะอยู่รอดนั้นก็ต้องคือพัฒนาในเรื่องของจิตใจให้ควบคู่กับวัตถุไป ให้ได้มากที่สุดครับครับผมขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนตอนชำแหละผ่าดูแล้วว่าเป็นเพราะอะไรถึงทำให้ ควายนั้น อ่าถึงแก่เสียชีวิตครับครับขอบคุณครับผมก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ